สวัสดีครับ FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องมาพอกันคือเก่าครับสำหรับวันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับที่ 26 นะครับเดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับมื้อนี้เซียนขอนแก่นค่ะสิมาวางแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 นะครับ เดือน 2 นะครับพี่น้องวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ มีเวลานะครับมาวางแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่ 1 นะครับ เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้องครับสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็วางเลขประจำเดือนให้กับ FC ทางช่องไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับสิมาวางแนวทางของ ตาใจดีโคราชนะครับ พี่น้องครับก็มาเบิ่งผักคือเก่าเห็นบ่ครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้อาทิตย์เดียวนะครับเซียนขอนแก่นพามาเบิ่ง ผักนะครับ อันนี้ก็คือมะเขือเปราะเด้อครับพี่น้องเด้อมะเขือครับพี่น้องครับ งามเลยพี่น้อง ออกลูกออกผลเลยครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องครับ เพิ่นนี่ก็คือตัดใบไต้ออกครับพี่น้องมันจะได้ออกลูก นะครับมันจะได้ออกลูกเร็วๆนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ้าเขาตัดออกมันก็สิ ออกลูกมันอั้นนะครับพี่น้องมันก็อั้นแล้วมันก็สิออกลูกไวนะครับพี่น้อง อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ไว้ทำพันธุ์ครับสุกแล้ว เนี่ยกำลังสิออกครับพี่น้องปลูกบ่ทันโดนเด้อครับพี่น้องใหญ่ไวขนาด ส่วนลูกผักนะครับพี่น้องผัก ปลูกไว้แล้วก็งามแล้วครับพี่น้อง อาทิตย์เดียวอีหลีเด้อพี่น้องอาทิตย์เดียวอีหลีครับ งามแล้วครับพี่น้องงามแล้ว เนี่ย กวางตุ้งนะครับอันนี้ผักกาดดอกเด้อพี่น้องเด้อผักกาดดอกนะครับกำลังสิออกดอกเลยพี่น้อง ผักกาดดอกนะครับ เต็มแปลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีทุกอย่างผักแล้วครับทางนั้นก็ ใบชะพูนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับผักลูกผัก ผักกาดเขียวนะครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นพาไปเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพากันมาเบิ่งไกลๆ คะน้าบ่ ผักกาดเขียวผักกาดคันส้มบ่พี่น้อง พรวนดินละกำลังงามแล้วครับพี่น้องอะโวคาโดนะครับ เบิ่งครับสำหรับตาใจดีโคราชนะครับงวดประจำวันที่ 2 นะครับ อ่ะโอ้งวดประจำวันที่ 2 เดือน 1 พศ 2568 นะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งแนวทางของตาใจดีโคราชกันต่อครับ เมื่อกี้เซียนขอนแก่นก็เห็ดหลุดนะครับพี่น้องอ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 17 เดือน 1 พศ 2568 นะครับเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นขออนุญาตตั้งก่อนนะครับพี่น้องเนาะตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับพี่น้องอ่ะงวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 พศ 2568 นะครับตาใจดีโคราชเพิ่นหลุดเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขวิ่งก็ยังเข่าคือเก่าครับพี่น้อง เลขวิ่งก็ยังเข่าคือเก่าครับพี่น้อง วิ่งรูด 3 กับ 4 นะครับพี่น้องมาล่างนะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้อง วิ่งรูด 3 กับ 4 นะครับ จับคู่บ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะ3 กับ 4 จับคู่บ่มานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับสิพา FC ทางช่องมาเบิ่งแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับคำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น อันนี้มะเขือพวงนะพี่น้องเด้อกำลังออกดอกครับพี่น้องอ่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวอีกซีทางช่องเขามาเบิ่งไปพร้อมๆกันสำหรับวันที่10สรุปผลวันที่ 17 เดือน 1 พศ 2568 ตาใจดีโคราชนะครับอ่ะสำหรับตาใจดีโคราชได้อพี่น้องเด้ออ่ะงวดที่ผ่านมานะครับ มันลื่นนะพี่น้องอ่ะบ่เป็นอย่างครับพี่น้องอ่ะเอาวางอย่างซีก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับได้คือกันสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับงวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 พศ 2568 นะครับ ของตาใจดีโคราชเปิดในวิ่งรูด 3 กับ 4 นะครับพี่น้องวิ่งรูด 3 กับ 4 นะครับ เลขเด่นบนล่าง 3 กับ 4 มาที่ 3 นะครับเลขวิ่งบอหลุดด้วยครับพี่น้องเด้อเลขวิ่งบอหลุดแต่จับคู่บ่มาได้ครับพี่น้องครับ จับคู่ไม่มานะครับ 37 38 39 47 48 49 มาเก่ามา7 9เนาะพี่น้องเนาะมา7 9นะครับล่างก็มา32นะครับพี่น้องเนาะเข้าเฉพาะวิ่งนะครับพี่น้องจับคู่ว่าเข้ามา2 3ล่างนะครับสำหรับของตาใจดีโคราชนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ 1 เดือน 2นะครับวันที่ 1 เดือน 2 พศ 2568 นะครับ ชัดบ่พี่น้อง ชัดบ่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งนะครับ สำหรับวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ มาเบิ่งพร้อมๆ กันครับ สำหรับแนวทางของตาใจดีนะครับพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง แคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับ วันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตาใจดีโคราชนะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับ วิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นบนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับพี่น้อง จับคู่บนล่างนะครับพี่น้อง เพิ่นให้มาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่บนล่างนะครับ 14 15 18 นะครับ เพิ่นบ่ได้เน้นให้ครับพี่น้อง หัก เพิ่นก็บ่ได้เน้นให้ครับพี่น้อง เท่ากันเลยครับพี่น้อง เพิ่นมักทอกันนะครับ 14 15 18 นะครับ เพิ่นมักทอกันนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เน้นให้ครับ ส่วนล่างนะครับพี่น้อง อันชุดแรกนะครับ 14 15 18 เป็นจับคู่บนล่างนะครับพี่น้องเด้อ จับคู่บนล่าง 14 15 18 ส่วนล่างนะครับ เพิ่นชอบเลยครับพี่น้อง อันนี้อีกชุดหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นชอบล่างตั้งหากนะครับพี่น้อง เพิ่นแยกชอบล่างออกมาอีกตั้งหากนะครับ ชอบล่างนะครับ 0 นะครับพี่น้อง ตาใจดีโคราชเพิ่นชอบล่าง 0 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นชอบล่าง 0 นะครับพี่น้อง นะ ชอบล่าง 0 นะครับ จับให้สองคู่ครับพี่น้อง 04 03 นะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เน้นให้คือกันครับพี่น้อง เพิ่นมักสองคู่ครับพี่น้อง เลขน้อยคู่เด้อครับ FC ทางช่องมื้อนี้ สำหรับของตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องครับ เลขน้อยคู่นะครับพี่น้อง เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง แคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นก็นำแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง เลขเด่นบนล่างนะครับ วิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับ บนล่างนะครับ วิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับ จับคู่บนล่าง เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆ จับคู่บนล่างนะครับ 14 15 18 นะครับ บ่ได้เน้นให้เด้อครับพี่น้อง มักทอๆ กันนะครับพี่น้อง ชอบเท่าๆ กันนะครับพี่น้องครับ สำหรับตาใจดีโคราชนะครับ จับคู่บนล่าง 14 15 18 นะครับ เป็นแยกเป็นสองช็อตนะครับพี่น้องเด้อ ช็อตที่ 2 ก็คือชอบล่างคือ 0 ตัวเดียวนะครับ ชอบล่างคือ 0 ตัวเดียว จับคู่นะครับพี่น้อง 04 03 นะครับพี่น้อง 04 03 นะครับ จับให้สองคู่ครับ เลขน้อยคู่นะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งง่ายครับพี่น้อง ตาใจดีโคราชเพิ่นแยกมาให้เลยครับ แต่ว่าชุดแรกนะครับ 14 15 18 เป็นบนล่างนะครับพี่น้องเด้อ ส่วนชอบล่างนะครับ ก็คือ 0 แยกออกมาอีกครับ จับคู่ 04 03 นะครับ FC อากะพิจารณาไปนำกันนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นค่ะ ขอให้พี่น้อง FC ทางช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้อง ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ แนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ นำเสนอโดย BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง ล่างเพิ่นจับ 0 นะครับ ชอบ 0 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฟันไปที่ 03 04 นะครับ เลขน้อยคู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เซียนขอนแก่นกะฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ พี่น้อง สำหรับ FC เดินทางนะครับ ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ พี่น้อง ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ พี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ครับ พี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ